ที่รายการดังสัญชาติอังกฤษนะคะ ที่เปิดโอกาสให้แสดงความสามารถโดยไม่จำกัดรูปแบบเลยค่ะ Got Talent นะคะ ซึ่งเวทีนี้ก็เคยสร้างชื่อให้กับซูซานบอยมาแล้วด้วยค่ะ แล้วก็จะมาตอนนี้นะคะ เปิดโอกาสให้คนไทยค่ะ ได้มาแสดงความสามารถกันใน Thailand Got Talent ที่บริษัท Workpoint เป็นผู้ดำเนินการผลิตค่ะ
I dreamed a dream in time gone by.
บริษัทยักษ์ใหญ่ยูนิลีเวอร์ขอทุ่มงบกว่า 200 ล้านบาทซื้อลิขสิทธิ์รายการดังสัญชาติอังกฤษ Got Talent ที่สร้างชื่อให้กับซูซานบอยโด่งดังไปทั่วโลก มาเปิดเวทีสร้างโอกาสให้คนไทย ที่มีพรสวรรค์และความสามารถทุกรูปแบบ มาโชว์แบบไม่จำกัด ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ในรายการ Thailand Got Talent พรสวรรค์บันดาลชีวิต โดยมอบหมายให้เจ้าพ่อเกมโชว์แห่ง Workpoint ปัญญานิรันดร์กุล รับหน้าที่ผลิตรายการ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ 43 ของโลก และเป็นประเทศที่ 5 ของเอเชีย ที่ได้ลิขสิทธิ์ผลิตรายการนี้ค่ะ
ฉากต่างๆ ก็จะมีมาตรฐานจากทางอังกฤษเข้ามาดูแลควบคุมช่วยเหลือแนะนำเรา แล้วก็ประกอบกับสิ่งต่างที่เราจะทำไป ในเรื่องราวของ production ที่จะทำออกมาเทียบเท่ากับสิ่งที่ ต่างประเทศทำแล้วก็บริษัทแม่ได้ทำซึ่งขณะนี้เนี่ยเราทำงานมาอย่างหนักอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็เราก็มีความมั่นใจมาก แต่สิ่งที่เรากำลังตื่นเต้นขณะนี้คือว่าเราอยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วคนคนนั้นเป็นใคร 10 ล้านนะสำหรับรางวัลเนี่ย
ส่วนตำแหน่งพิธีกรได้ 2 พิธีกรฝีปากกล้ากฤษศรีภูมิเศรษฐ์และนาเน็กเกียรติเสพสวัสดิ์มาทำหน้าที่ ขณะที่กรรมการตัดสินได้ 3 ดาราคุณภาพ พินโยรู้ธรรม เบนซ์พรชิตา และนิรุตสิริจัญญา มาชี้ชะตาผู้เข้าแข่งขัน โดยจะเริ่มเฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถจากทั่วทุกภาค 19 พฤศจิกายนนี้ ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thailandgottalent.tv หรือโทร 1142 เรียก Thailand Got Talent ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
หลังจากที่งดการแสดงไป 5 รอบนะคะละคร